TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยครับของสำนัก ปฏิบัติธรรมภูสนะนะครับ ที่ประดิษฐานของพระเจ้าพาราเปตองอูครับ ก็นี่เป็นสะพานซึ่งหลายๆคนอาจจะได้เคยเห็นรูปแล้วนะครับผมเป็นสะพานไม้ไผ่ ซึ่ง ทำขึ้นเพื่อให้พระสงฆ์ท่าน ได้ออกมาโปรดสัตว์หรือว่าบิณฑบาตนะครับผมโดยไม่ทำความเสียหายให้กับ แปลง เกษตรนะครับ แปลงข้าว แปลง กระเทียมนะครับ พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านครับ ก็จะ ข้ามสวนข้ามนามาครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นด้านบนนะครับ ผมด้านไกลนั้น คือเราเดินลงมาจากตรงนั้นนะครับ แล้วก็ เดินมาเรื่อยๆครับ ข้ามสะพานตรงนี้ครับ จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนี่นะครับผม